Thailand. Yeah, ay, look, ay, I keep a big ปึกแบงค์พันไว้ในกระเป๋า
ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูภูเมศมันกิจและครูนาวินรัตนกุลนะครับ ในรายวิชานะครับ พละศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องอาการทดสอบสมรรถภาพทางกาย และการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนะครับทำไมถึงต้องเรียนนะครับ เพราะว่า การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเนี่ยนะครับ มันจะไปช่วยนะครับใน เพิ่มความสามารถในการเล่นกีฬาต่างๆนะครับ หรือเสริมสร้างสุขภาพของเรานั่นเองนะครับ ก็ทำยังไงเราจะรู้ว่าสุขภาพเรา แข็งแรงไหมมีสมรรถภาพดีไหมนะครับ เราก็ ต้องทดสอบสมรรถภาพนะครับ เหมือนที่ ในปีการศึกษาที่แล้วนะครับ ที่พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับคุณครูก็ได้ทดสอบสมรรถภาพพวกเรานะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นักเรียนจะได้เสริมสร้างสมรรถภาพนะครับ เพื่อ วันที่เรามาเจอกันที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจะมีการทดสอบสมรรถภาพนักเรียนนะครับ ทั้งโรงเรียนนครไทยของเรานะครับอ่ะมาดูนะครับ ความหมายของการทดสอบสมรรถภาพทางกายคืออะไรนะครับเขาเรียกว่า physical fitness test นะครับ เหมือนหมายถึงการวัดระดับความสามารถของร่างกายนะครับ หรือส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ วัดเพื่ออะไรนะครับ วัดเพื่อประเมินความสามารถว่า ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ สามารถ ทำงานได้หนักเพียงใด มีความแข็งแรงเพียงใด ความทนทานขนาดไหน นะครับ มีความ เร็วขนาดไหน มีพลังกล้ามเนื้อขนาดไหน มีความอ่อนตัวขนาดไหนนะครับ มีความว่องแคล่วว่องไวนะครับ และความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิตขนาดไหนนะครับ จึงมีการ ทดสอบสมรรถภาพ ขึ้นมานะครับ ความสำคัญนะครับทำไมถึงต้องต้องทดสอบนะครับนะ มีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อประเมินสมรรถภาพร่างกายและสุขภาพว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างนะครับ เพื่อนำไปสู่การวางแผนปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆนะครับนะครับ เวลาเรา test นะครับ เหมือนปีที่แล้วนักเรียน test นักเรียนก็จะรู้ว่าอ่ะนักเรียนอ่อนในฐานนี้นะครับ สมรรถภาพด้านนี้ไม่ดี นักเรียนก็จะได้พัฒนา นะครับ ดันพื้นซิทอัพไม่ดีนักเรียนก็อ่ะ จะได้ไปฝึกนะครับนะในสิ่งที่นักเรียนอ่า ด้อยนะครับนะ อ่ะมาดูหลักนะครับนะนี่เป็นหลักสากลในการทดสอบสมรรถภาพทางกาย นะครับ วันทดสอบนะครับ อาหารประจำวันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ให้จากเดิมมากนะครับ งดออกกำลังกายหนักนะครับ ก่อนทดสอบนะครับนะหลีกเลี่ยงการใช้ความคิดหนักนะครับ งดกินยาที่ออกฤทธิ์ระยะนานนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ อันนี้คือวันทดสอบอ่าขออภัยครับวันก่อนทดสอบนะครับ ต่อไปวันที่ทดสอบนะครับอาอาหารควรรับประทานอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนการทดสอบนะครับมีบางปีที่แล้วนะครับ ทดจะทดสอบอยู่แล้ว นักเรียนก็ยังรับประทานอาหารนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือมันเป็นเวลาว่างเวลารับประทานอาหารของเรา แล้วก็มาทดสอบตอนบ่ายนะครับนะ งดกินยาหรือสิ่งกระตุ้น เช่นบุหรี่ชากาแฟนะครับ เตรียมเครื่องแต่งกายให้พร้อมนะครับเราก็ทดสอบกันนะครับ ที่โรงเรียนแล้วก็ใส่ชุดพละกันอยู่แล้วนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็คือหลัก ในการทดสอบสมรรถภาพนะครับนะครับ มาดูว่าการทดสอบนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายนะครับ ให้เราบอกคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ แล้วก็สองนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจในการทดสอบนะครับนะเวลาครูให้ทำก็ตั้งใจนะครับ เราจะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของเรานะครับ อองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายและรายการทดสอบสมรรถภาพนะครับ นะองค์ประกอบของร่างกายนะครับก็คืออ่าชั่งน้ำหนักนะครับ วัดส่วนสูงนะครับนะแล้วก็นำค่าที่เราหา มาได้มาคำนวณนะครับ ค่าดัชนีมวลกายนะครับ หรือค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ คุณครูแอบเห็นว่านักเรียนเรียนไปในวิชาสุขศึกษาแล้วนะครับ คงคำนวณเป็นนะครับ ต่อไปนะครับนะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราวัดยังไงนะครับ ลุกนั่ง หกสิบ วินาทีนะครับ นะแล้วก็ดันพื้นประยุกต์ สามสิบ วินาทีนะครับ อันนี้เราก็ ทำไปแล้วนะครับ เคยทำแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ความแข็งแรงของพลังกล้ามเนื้อนะครับนะอันนี้ได้แก่การยืนกระโดดไกล นะครับ ความอ่อนตัวนะครับ flexibility นะครับ อันนี้ก็คือการ นั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับอันนี้เราก็ได้ได้ทดสอบกันนะครับ ต่อไปนะครับ วัดความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือดนะครับ ก็คือ การยืนยกเข่าขึ้นลงสามนาทีนะครับ อันนี้เป็นแบบทดสอบใหม่นะครับ เราก็ เทอมที่ปีเทอมที่แล้วเราก็ได้ทดสอบแล้วนะครับ ต่อไปวัดความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ก็คือการวิ่งอ้อมหลักนะครับ วิ่งซิกแซกไปมานะครับ ที่เราได้ทดสอบนะครับ ต่อไปวัดความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับ ก็คือวิ่งระยะไกลนะครับ ที่ เราลงไปวิ่งที่สนามฟุตบอลของเรานะครับ อ่า รายการทดสอบสมรรถภาพนะครับชั่งน้ำหนักนะครับชั่งทำไมนะครับ เพื่อประเมินน้ำหนักของร่างกายของเรานะครับ ไปคำนวณหาค่าสัดส่วนต่างๆนะครับวิธีการก็ ให้พวกเราถอดรองเท้านะครับ สวมถุงเท้าได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปชั่งนะครับทำการชั่งน้ำหนัก เอาของต่างๆออกจากกระเป๋าออกจากร่างกายนะครับ นะ ระเบียบของมันก็คือ อ่าจะไม่ชั่งตอนที่รับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆนะครับ ต่อไปวัดส่วนสูงนะครับวัดเพื่อประเมินส่วนสูงของร่างกายแล้วก็นำไปคำนวณสัดส่วนต่างๆในร่างกายนะครับหรือหาค่าดัชนีมวลกายนะครับนะวิธีการก็ให้พวกเราถอดรองเท้านะครับก่อนที่จะวัดส่วนสูงนะครับบางคนชอบใส่เวลาวัดส่วนสูงนะครับ นะวัดส่วนสูงในท่ายืนตรงนะครับต่อไป ดัชนีมวลกายนะครับอันนี้ก็เป็นการประเมินองค์ประกอบของร่างกายในด้านความเหมาะสมของสัดส่วน ของร่างกายระหว่างน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับอ่าอันนี้คุณครูกัญจนาสอนพวกเราแล้วนะครับแล้วก็ไปคำนวณ ในเว็บนะครับโดยก็เอาส่วนสูงเป็นเมตรหารด้วยน้ำหนักนะครับนะ เนี่ยนี่คือสูตรของมันนะครับครูจะผ่านเลยนะครับเพราะว่าครูเห็นแล้วว่าวิชาสุขะสอนนักเรียนไปแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปนี่อันนี้คือดัชนีมวลกาย นะครับพอเราได้ค่ามาแล้วก็เราก็มาดูค่านะครับเรามาดูค่าว่า เราอยู่ในเกณฑ์ใดนะครับนะบางคน ก็แล้วแต่คนนะครับนะดูที่ตัวเลขฝั่งนี้นะครับเราก็จะดูว่าเราปกติเราท้วมเราอ้วนหรือน้ำหนักน้อยนะครับนะ ต่อไปรายการทดสอบ อ่าวิ่งลุกลุกนั่งหกสิบวินาทีนะครับทดสอบความแข็งแรงของและความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับก็ ให้พวกเรานอนหงายนะครับนะเรียกง่ายว่าท่าซิทอัพนะครับนอนหงายนะครับแล้วก็ นอนลงนะครับแล้วก็ตั้งเข่าขึ้นชันเข่าขึ้นนะครับให้อาจจะให้เพื่อนจับนะครับแล้วก็ ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ลงไปคืนนอนเอนตัวลงไปคืน นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ของปีที่แล้วนะครับพวกเราก็ได้ทำกันแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าปีนี้ใครปีที่แล้วใครรู้สึกว่าอยู่ในเกณฑ์ต่ำปีนี้ก็ต้องพัฒนาขึ้นมานะครับลูกต่อไปดันพื้นสามสิบวินาทีนะครับดันพื้น นะครับเพื่อวัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายนะครับก็วิธีปฏิบัติก็คือให้พวกเรานะครับนอนคว่ำนะครับแล้วก็มือ เอาแขนดันพื้นไว้นะครับนะโดยผู้ชายนะครับส่วนมากก็จะยกเข่านะครับผู้หญิงก็จะเอาเข่านะครับ แตะที่พื้นได้นะครับเหมือนที่เราได้ทำการทดสอบนะครับครูขออนุญาตข้ามนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเกณฑ์ก็เหมือนกับปีที่แล้วนะครับที่ปีนี้ที่เราจะทดสอบนะครับใครที่รู้ตัวว่าปีแล้วอยู่ในเกณฑ์ต่ำปีนี้ก็นักเรียนก็ทำการฝึกเสริมสร้างสมรรถภาพมาแล้วก็มาทดสอบกันใหม่นะครับ ต่อไปยืนกระโดดไกลนะครับวัดความแข็งแรงและพลังของกล้ามเนื้อขานะครับอันนี้ก็วัดพลัง นะครับก็ยืนหลังเส้นนะครับ นะเส้นที่ แผ่นที่กำหนดนะครับ แล้วก็กระโดดไปให้ไกลที่สุดนะครับ โดยปลายเท้าห้ามเหยียบเส้นนะครับ ก่อนการกระโดดนะครับนะจะมีการแกว่งแขนนะครับนะการโยกตัวเพื่อหา balance หาจังหวะในการกระโดดนะครับ อันนี้เราก็ถ้ารู้ตัวว่าอยู่ในเกณฑ์ต่ำเราก็ไปฝึกมานะครับ ฝึกกระโดด ฝึกความแข็งแรงนะครับ ต่อไปการทดสอบต่อไปก็คือนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับนะ วัตถุประสงค์เพื่อประเมินความอ่อนตัวนะครับนะของไหล่หลังข้อสะโพกกล้ามเนื้อ ต้นขานะครับ วิธีก็คืออถอดรองเท้านะครับ แล้วก็อาจจะมี อุปกรณ์นะครับ ให้เราเหยียดเท้าเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ก้มตัวนะครับ ยืดแขนไปด้านหน้านะครับ ให้ได้มากที่สุด นะครับนะเหมือนเหมือนนางรูปนี้นะครับนะ ปีแล้วเราก็ทดสอบมาแล้วนะครับนะถ้านักเรียนบางคนติดลบนะครับ ก็ต้องไปเสริมสร้างสมรรถภาพในด้านนี้เยอะๆนะครับ ฝึกเยอะๆนะฝึกนั่งงอตัวเยอะๆ ก้มหน้าเยอะๆนะครับ นะก็ ฝึกมานะครับนะฝึกทุกวันก็ได้นะครับ ก้มแตะปลายเท้าทุกวันนะครับ เดี๋ยวก็พัฒนาขึ้นมาต่อไปยืนยกเข่าสามนาทีนะครับ วัดเพื่ออะไรวัด เพื่อประเมินความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือดนะครับ นะก็ ปีแล้วครูก็เอาอุปกรณ์นะครับนะมัน เป็นยางนะครับ มาให้เพื่อนจับให้สองฝั่งแล้วก็นักเรียนยกเข่านะครับเวลาสามนาทีนะครับ ได้จำนวนเท่าไหร่ก็ไปดูตามเกณฑ์นะครับ โดยมีข้อแม้ว่า หลังต้องตรงตัวต้องตรงนะครับ เข่าต้องชนถึงจะนับนะครับนะพวกเราก็ได้ลองปฏิบัตินะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า นี่นะครับประมาณนี้นะครับนะมันจะมีอุปกรณ์นะครับของมันแต่ เราก็ยังไม่มีอุปกรณ์เราก็ใช้หนังยางแทนนะครับนะก็ใครรู้ตัวว่าส่วนมาก อ่าท่านี้เราจะอยู่ในเกณฑ์ดีมากกันเกือบทุกคนนะครับ นะ ต่อไปครับ การวิ่งอ้อมหลักนะครับ Zigzag Run นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อ ประเมินความคล่องแคล่วว่องไวและความสามารถในการทรงตัวแบบเคลื่อนที่นะครับนะก็วัดความคล่องแคล่วของนักเรียนเองนะครับ นะโดยคุณครูจะตั้ง marker หรือกรวยนะครับ ไว้แล้วก็นักเรียนก็วิ่งซิกแซกอ้อมหลัก แล้วก็วิ่งกลับมาเข้าจุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราวิ่งปีที่แล้วนะครับ นะฐานนี้ก็รู้สึกว่านักเรียนจะ ส่วนมากของโรงเรียนเราเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางกับต่ำนะครับนะฉะนั้นปีนี้ก็ลองไปฝึกนะครับวิ่งซิกแซกแล้วก็ กลับมาสอบนะครับ เราจะได้ อยู่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะก็ฝึกประมาณนี้นะครับวิ่ง วิ่งจากจุดไหวตัวนะครับ เราเคยวิ่งกันอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมกลับมานะครับ กลับมากลับมาปุ๊บแล้วก็เข้าเส้นชัย นะครับ อ้าวต่อไปนะครับ สุดท้าย นะครับ การทดสอบสุดท้ายนะครับ เหนื่อยที่สุดนะครับนะก็คือการวิ่งระยะไกลนะครับ วัดความทนทานของกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ และความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับนะระบบหายใจนะครับ นะก็วิธีการเราก็ได้ลงไปทดสอบที่สนามด้านล่างนะครับ เพราะว่า จะเป็นสนามที่ได้ขนาดมาตรฐานนะครับ นะก็รอสัญญาณเข้าที่นะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ นะ แล้วก็จับเวลาตามที่กำหนดนะครับ นะก็บางคนก็อยู่ อยู่ใน เกณฑ์ที่ดีบางคนก็อยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกณฑ์ต่ำนะครับ ฉะนั้น การวิ่งนะครับ อันนี้ครูฝากให้นักเรียนฝึกนะครับ ฝึกได้ทุกคนนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ หรือไม่จำเป็นต้องต้อง ซื้อรองเท้าแพงๆนะครับ สามารถฝึกได้ที่บ้านนะครับนะหรือสวนสาธารณะต่างๆนะครับนะ ก็ฝากให้นักเรียนนะครับ ฝึกด้วย นะวันนี้นะครับก็ จบไปแล้วใน เรื่องของ การทดสอบสมรรถภาพและการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็ ฝากนักเรียนนะครับว่าช่วงนี้นะครับเรายังมาที่โรงเรียนไม่ได้นะครับ ก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พยายามเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนะครับ ตามที่ครูได้บอกไปนะครับ เป็นการออกกำลังกายง่ายๆนะครับ หรือการ ออกกำลังกายที่บ้านง่าย ๆ ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ตามรายการที่คุณครูบอกไปนะครับนะเดี๋ยวเปิดเทอมมีโอกาสเราจะมาทดสอบสมรรถภาพกันอีกครั้งหนึ่งในเทอมนี้ นะครับอ่ะแบบฝึกหัดนะครับนะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนบอก ให้นักเรียนบอกความหมายของการทดสอบสมรรถภาพทางกายว่ามันคืออะไรนะครับ ความหมายมันคืออะไร ข้อที่สองนะครับ หลักปฏิบัติในการทดสอบสมรรถภาพทางกายมีอะไรบ้าง นะครับ ง่ายๆทำเหมือนเดิมนะครับทำลงแล้วส่งในอัลบั้มนะครับ ก็วันนี้นะครับคุณครูจะ พบนักเรียนเพียงเท่านี้ฝากดูแลตัวเอง นะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ออกกำลังกายเล่นกีฬา แล้วก็เสริมสร้างสมรรถภาพทางกายด้วยนะครับ วันนี้ขอ จบการเรียนสอนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ